สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตายสมัยวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมารามาธิบดินครบร0บปีพุทธศักราช2568วันนี้เวลา17นาฬิกา25นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปพระที่นั่งอมรินทราวินิจฉัยในพระบรมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักษิตสมัยวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระประเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอธรมารามาธิบดินครบร0บปีพุทธศักราช2568 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดทูปเทีเยนเครื่องนมัสการผ่านทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชมวานคาาู่พระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระประเมนทรมหาอนานันทมหิดลพระอัฒมารามาธิบดินซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบทรงจุดทูบเทีเยนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี และส่งจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมาอัฐิพระบาทสมเด็จพระประเมินทรมหาอนานันทมหิดลพระอัฐมารามาธิบดินซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปะดลมหาสเสวตฉัตรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมาราชินีทรงจุดทูปเทียนเครื่องราชสการะทองลงยารองและสรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพันุรองที่ระลึกพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักษิตาสมัยวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมารามาธิบดินครบร0บปีแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตายานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปริณายกและสมเด็จพระราชาคณนะแล้วทรงยืนประเคนพันุรองที่ระลึกแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณนะ จนครบ22รูปเมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาศทรงจุดทูบเทียนเครื่องทรงธรรมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรกะหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปกดลมหาเสวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิทรงธรรมทรงศีล พระพรมวชิรมุนีเจ้าอาวาสวสุทธาเทพวารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องอัตตะสัมมาปณิธิกถาจบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยททยธรรมบูชากันเทศทรงทอดผ้าไตรเที่ยวแรก11ไตรพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดระปกรณพระบรมอัฐิทรงหลังทักษิโนทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา แล้วทรงทอดผ้าไตรอีก11บไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์แล้วทรงกราบพระพุทธรูปประจําพระชมวานคู่พระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระประเมนทรามหาอานันทมหิดลพระอัฐธรมารามาธิบดินที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามหาอานันทมหิดลพระอัฐธรมารามาธิบดินที่หน้าพระแท่นพระนพพระดลมหาเสวตฉัตร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอธมารามาธิบดินพระมหากษัตริย์รัชกาลที่8แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระหิตตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระนามเดิมว่าพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดล สเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่20กันยายน2468ณเมืองไฮเดอร์เบิร์กสหพันธสาธารณรัฐเยอรมนีซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรกระหม่อมพระราชทานพระนามว่าอานันทมหิดลมีความหมายว่าผู้เป็นที่รักของแผ่นดิน มีพระเชษฐภัินีคือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนาราทิวาสราชนครินและมีสมเด็จพระอนุชาธิราชคือพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษรัชกาลที่9 ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระประมินทรามา,าอานันทมหิดลพระอธฐรมารามธาิบดินสเสด็จขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่8แห่งพระบรมราชวงศ์จัก,กรีเมื่อวันที่สองมีนาคม2478่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติหลายประการและมีพระราชศรัทธาเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนาโดยได้สเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรวัดสำคัญในกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงและทรงอุปถัมภ์ส่งเสริมศาสนาอื่นด้วย จึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวไทยมุสลิมณวัดมัสยิดต,ต้นสนเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครทรงตระหนักถึงคุณค่าและความสําคัญของการศึกษาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างโรงเรียนอยุธยาวิทยายลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและทรงเล็งเห็นความสําคัญเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตที่ดีของราษฎร จึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างตึกอำนวยการโรงพยาบาลประจำกรมแพทย์ทหารบกจังหวัดลบบุรีพระราชทานานามว่าโรงพยาบาลอานันธรมหิดลนอกจากนี้ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวจีนที่เยาวราชเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชาวไทยและชาวจีนที่มีความขัดแย้งกัน ทรงเป็นองค์ประธานตรวจพลสวนสนามของกองกําลังฝ่ายทหารสัมพันธมิตรร่วมกับผู้บัญชาการทหารฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่สองทอระเนตรผลงานและการเรียนการสอนทางการเกษตรทรงหว่านข้าวในแปลงนาทดลองณมหาวิทยายลัยเกษตรศาสตร์และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาการใช้อำนาจตุลาการในหัวเมืองนนสารจังหวัดคนครปฐมและสารจังหวัดฉะเชิงเซา พระบาทสมเด็จพระประเมนทระมหาอานันทมหิดลพระอธรมารามาธิบดินสเสด็จสวรรคตวันที่9มิถุนาย,ยน2489ขณะมีะขณะมีพระชมพัรษา21าสาสพรรษาทรงครองราชเป็นระยะเวลา12ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักษิตาสมัยวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระประเมินทระมหาอานันทมหิดลพระอัฐมารามาธิบดีครบ100ปีพุทธศักราช2568ในวันที่20กันยายน2568 โดยทรงพระราชอนุสร์คำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระประมินทรามหาอานันทมหิดลพระอัทมารามาธิบดินสมเด็จพระปิตุลาธิราชที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานประการเพื่อนำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่อาณาจักรและนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้านเมืองสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระกนิษิาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา